คือแบบเราต้องมานั่งรับทุกปัญหาเลยไงเราต้องมานั่งรับเนี่ยทุกปัญหาเลย คนนั้นทะเลาะกันคนนี้มาเม้นกันด่ากันอะไรกันกับเราก็อะไร ให้นุ่นมารับรู้เลยเพราะว่ามันเป็นเพจที่มีหน้านุ่น มันเป็นเพจคนแบบรักนุ่น ปัญหาเกิดยังไงล่ะทีนี้ปัญหาเกิด หนูก็ไม่รู้เรื่องทีนี้เอา หมด คือใช้คำว่า FC แต่ก็ทำอะไรที่มันแบบว่า นั่นๆหน่อยคือถ้าแบบถ้ารักกันอะ คือควรที่จะแบบว่า บางทีก็ตัดไปแขวนด่ากันอะไรกันโอ้ ตัดอันที่ด่าๆกันน่ะไปแขวนด่ากันโอ้ ทีนี้ปัญหาก็เกิดแล้วใครรับล่ะทีเนี้ย นู่นไง รักแบบไหนไงงง ด่ากันอะไรกันสนุกสนานอะไรกันแค่การด่ากันเนี่ย สนุกอะไรกันนัก ขอบคุณครับ ไม่รู้สนุกอะไรกัน กับการด่ากันเนี่ยไม่รู้สนุกอะไรกัน งง ด่ากันไปด่ากันมาสนุกอะไร บนโลกใบนี้อยู่กันไม่ถึง100 ปีหรอกนะ ว่ามันน้อยมากนะชีวิตอยู่บนโลกใบนี้มันน้อยมากนะทุกคน ทำไมไม่เก็บเกี่ยวความสุข ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆด่ากันไปด่ากันมาสรุปนุ่นรับ โต้กันไปโต้กันมาแขวนกันสรุปนุ่นรับ จับอันนั้นมาแขวนจับอันนี้มาแขวนสรุปนุ่นรับ เป็นอย่างนี้ตลอด อะไรกันนะ หายไปเลยดีกว่ามั้ง คนรักเราจริงๆเขาก็ทำเขาก็คือส่วนมากอะคนรักเราเขาก็รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรใช่ไหม ขอบคุณครับ จริงบางทีแบบว่าเอาไปแขวนกันด่ากันด่ากันโอ้อะไรวะ คืออย่าเอาแต่ธุรกิจดิ เอาความถูกต้องด้วย อย่าเอาแต่ หนูนะไป search ขึ้นนะ เพจอะ ขึ้นมาเป็นเกือบ10 กว่าเพจ โอ้โหตกใจเลย โอ้อะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลย มันเป็น ที่เอาศิลปินคนอื่นมา สรุปมีคนคิดต่างเห็นต่างด่ากัน ใครรับนุ่นรับ บางทีมันก็ไม่ใช่รูปเราไง แต่ก็ต้องมานั่งแก้ มั่วไปหมด แนะนำนะคะใครที่ติดต่อแอดมินได้หรือรู้จัก ฝากบอกเขาทีเถอะจะขอบคุณมากๆเลยถ้าเปลี่ยน ชื่อเพจเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่อไปเลยครับเปลี่ยนไปเลย แล้วก็ไม่ต้องลงผลงานหนูก็ได้ครับไม่ต้องเลย แล้วก็ เดี๋ยวหนูจะ บอกว่าช่องทางการแบบติดตามงานอะคืออันไหน เพราะว่ามันมีเพจอยู่แล้ว เข้าใจไหมพี่คือเรามีเพจอยู่แล้วล่ะ คือมันจะเป็นดราม่าไปเลยดราม่าแล้วมันได้ ยอดหรือไงมันได้อะไรขึ้นมาหนูถามหน่อย หนูเหนื่อยใจด้วย จริง บางทีเอาไปตัด แล้ว ก็ด่ากัน ไม่ต้องให้ใช้ชื่อหนูเลยครับถ้าใครติดต่อเขาได้นะอันนี้มันเป็นคำที่หนูพูดเองนะคะไม่มีใครพูดแทนหนูพูดเองว่า ไม่ต้องใช้ชื่อ ไม่ต้องใช้ชื่อติดตามก็ติดตามเฟซส่วนตัวหนูเลยอันไหนที่หนูแชร์นั่นแสดงว่าเป็นเพจที่ หนูเป็นพี่เป็นน้องเป็นผู้จัดการเป็น คนที่อยู่ด้วยครับ นะคะ อันนี้คือสารจากหนูนะชัดเจนนะขอให้เขาจะขอบคุณมากๆเลยให้เขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปเปลี่ยนทุกอย่างไม่ต้องลงอะไรเกี่ยวกับ เลยครับ ก็ขอบคุณมาก เหนื่อยแล้ว ใครติดตามอยู่ออกได้เลยครับ ออกได้เลยเพราะว่า หนูก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครด้วย แต่เวลามีปัญหาเรารับไงมันก็ไม่ใช่อ่ะ ดูชีวิตในแต่ละวันที่หนูทำดิ ลิเกหนูก็ไม่ได้ออกน้อยๆเดินทางก็เดินทางทุกวัน ไหนจะขายของไหนจะ ทำหน้าที่มันหลายอย่างนะหนูต้องมานั่งรับอะไรพวกนี้อีกมันก็โอ้ อย่าเอาแต่แบบ ไม่เอาดิ น่ารักเลย อย่าเอาแต่ธุรกิจตัวเองเอาจริงๆถ้าใครเอาไปสร้างธุรกิจแล้วมันแบบมันเป็นเรื่องดีๆน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่แบบเอาคนมาแขวนแล้วให้ด่ากันเอาอะไรมาแขวนแล้วให้ด่ากันอ่ะ คืออันนั้นนะหนูก็โอเคนะเขามีรายได้มี ก็คือโอเคอะอย่างนั้นอะแต่นี่คือมัน เป็นปัญหาที่น่ารำคาญมาก รักยังไงรักแล้วไปแขวนให้คน เอาคอมเมนต์คนนู้นคนนี้ไปแขวนกันให้ด่ากันให้เอา คอมเมนต์ที400-500โอ้ แต่คนที่รับดราม่าคือเราไงมันไม่ใช่ เดี๋ยวหนูจะโพสต์ที่บ้านฟ้าแล้วกันนะครับพี่ๆใครอยากกดไปนะฟังคุยไปด้วยวันนี้น่าจะแบบ ปัญหามันเพิ่งเกิดไง แล้วก็ไม่ต้องแบบมีใครส่งหาหนูนะว่าน้องนุ่นอันนั้นอันนี้อีกแล้วเพจนั้นเพจนี้ว่า เดี๋ยวหนูจะโพสต์ที่บ้านฟ้านะครับแล้วไปช่วยกันแชร์เด้อ ว่าเพจที่หนูให้ติดตามมีอันไหน นะครับ ถึงเวลาลงดาบแล้ว ขอลงดาบหน่อยขอใจร้ายหน่อยเด้อทุกคนขออภัย ขอใจร้ายหน่อยนะ เพราะว่าหนูรับแบบนี้มันก็ไม่ได้อะ ใช้คำว่า FC แต่ว่าก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันก็ไม่ใช่นะคะ ปะทะคารมกันนี่มันดีตรงไหน มันหลายครั้งแล้วค่ะมันหลายครั้งแล้วหนูก็ขอใจร้ายบ้างนะทุกคน ก็ไม่ใช่เรื่องดีอ่ะบางทีไม่ใช่ ภาพเราไปดึงดราม่าด่ากันไปด่ากันมาใครสรุปใครรับหนูรับใช่ปะ
เราไม่แหลมเรากู้ หลามกู้ เดี๋ยวไม่เอา ไปเล่นที่อยู่ดีกว่าที่อยู่อ่ะ
200 272นี้ได้2ขวดนะ ไม่ได้เกี่ยวกับแบบดังไม่ดังหรอก หนูก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองดังเลยตอนเนี้ยไม่ต้องมาแบบ อะไรว่าดังไม่ดังไม่เกี่ยวกัน คนละเรื่อง ทุกคนก็ทำหน้าที่กันเต็มที่หมดนั่นแหละค่ะใช่ไหม
ถอดเท้าดิถอดเท้าก่อนเท้าใส่น้ำโอเค ปวดท้องแน่ ปวดท้องแน่ถอดเท้าแล้ว
หนูยังไม่คิดว่าตัวเองดังเลย ไม่เกี่ยวเลยหนูก็คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน
ดีๆสวย
แค่มันก็ไม่ใช่เรื่องเลยที่หนูมานั่งรับ